สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีอากาศแจ่มใสมากๆเลยนะคะ เป็นวันที่ฝนหยุดตกแล้วก็อากาศเริ่มหนาวเย็นวันแรกเลยนะคะ วันที่ สิบเก้า เดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดพุทธรังษีโซลเกาหลีใต้นะคะ วันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศภายในวัดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วย วันนี้ก็มีสอยดาวรับโชค พอเข้ามาเห็นบรรยากาศในวัดก็ทำให้คิดถึงในอดีตขึ้นมาทันทีค่ะ งานบุญบ้านเราก็สนุกสนานนะคะ สมัยเด็กๆ
ขอกล่าวสวัสดีแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องแขกไปไทยมานะครับร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันพี่น้องมาใหม่มารุ่นขอเชิญด้านในดื่มน้ำดื่มทาดื่มกาแฟเสร็จสับเรียบร้อยแล้วทำภารกิจของท่านเสร็จสับเรียบร้อยแล้วขอเชิญด้านหน้านะครับเด้อขอเชิญด้านหน้ามาร่วมสนุกร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันขอเชิญมาร่วมสอยดาวน้ำกันสอยดาวเสี่ยงโชคมีรางวัลที่มาบูชาได้เด้อครับเด้อ
หันมาซ้ายมือนะคะข้างหน้าเรานะคะ อาจจะมีเจ้าหน้าที่เขาติดดอกไม้งามๆให้นะคะเด้อติดดอกไม้งามๆเพิ่นว่าเป็นหยังคือได้ติดว่าซั่น
เก็บบรรยากาศด้านหลังวัดมาให้ชมนะคะ ก็จะมีซุ้มมีโรงทานนะคะ มาตั้งเต็นท์เยอะมากเลยค่ะ คนมาประมาณ ห้าร้อยหกร้อย คนได้นะคะ มีแต่คนไทยทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ โดยเฉพาะแรงงานไทยนี่ก็ที่เขามาทำงานในเกาหลีเป็นวันหยุดเขาก็จะมีวัดเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจก็คือวัดนะคะ ทำให้หายคิดถึงบ้านได้ค่ะ พอเริ่มสายๆหน่อยคนก็เริ่มทยอยมาเยอะมากนะคะ แถวนี้ก็เป็นโรงทานเครื่องดื่มค่ะ ผู้มีจิตศรัทธาก็หลั่งไหลมีอะไรก็มาแจกกันนะคะ มีผักมีผลไม้ค่ะ ตอนที่เริ่มมีวัดไทยจัดงานบุญครั้งแรกนะคะ มีโรงทาน คนเกาหลีนี่งงกันเลยนะคะว่าร้านค้าแจกของกินฟรี ซึ่งในเกาหลีนั้นไม่มีแบบนี้เลยค่ะ ส่วนซุ้มนี้ก็เป็นโรงทานข้าวเหนียวปิ้งอร่อยมากค่ะ เมื่อมีวัดก็ต้องมีธาตุนะคะ
ท่านเนี่ยเขากิน
อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุ
ลงท่านละค่ำสี่เจ็ดค่ำเข้าสิบ่ท้องแตกคุณพี่น้องเอ้ย
ที่บรรจุกระดูก
แล้วถ้าท่านเหน็ดเหนื่อยถ้าท่าน ขอเชิญนะครับเด้อไม่สวรรค์ดอกไม้สวรรค์เรียกไล่กันอยู่ท่านสามารถหยิบได้แล้วก็นำกลับได้ครับท่าน
วันนี้ก็มีโรงทานเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงทานขนม ลอดช่องนะคะ แล้วก็ส้มตำ มีแต่อาหารไทยทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นโรงทานที่มาจากร้านอาหารต่างๆในทั่วประเทศเกาหลีเลยนะคะ อาหารที่ทานได้ช่วงนี้ก็เป็นไข่ทรงเครื่องนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็มาวันนี้ก็ได้ทำประโยชน์ช่วยแม่ออกจัดอาหารถวายพระด้วยค่ะ พอเริ่มสายๆประมาณ สิบเอ็ดโมงพระก็เริ่มออกบิณฑบาตนะคะ ก็มีคนมายืนรอเต็มไปหมดเลยค่ะ ประมาณ สี่ห้าร้อยคนได้ค่ะ
กฐินทำบุญ ทำสร้างซอยกันสาเด้
สา
อสา
ธุสาธุสาธุสาธุ
ธุตีคองให้แน่โยม <laughs> มุย
จำกำปั้น
โอ้ยอยู่ข้างหลังหุ่นนี่
อยู่ไหนล่ะ
กองกฐินเฮาปีนี้เฮ็ดไงตัวโอ้ยหุ่นละมาแต่เมืองขอนแก่นหุ่นละร่วมกันนะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับบูชาพระไตรนะครับเป็น
มาจากไหนจ้างมาจากไหน
บริวารกฐินนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วม
วันนี้ลูกสาวก็มาด้วยมาเสี่ยงโชคสอยดาวนะคะ
ร่วมบุญร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วม
ได้ลอตโต้ไปสองใบค่ะ วันนี้จะ
ที่ร่วมทำบุญ
ได้โชคหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
นะครับ กันนะครับ
ปกติแล้วเรื่องหวยเรื่อง
กินน้ำกันสักคนเด้อจึงเมื่อนะครับพี่น้องมือนี้กับนี้นะครับก็ร่วม
ลอตโต้นี้ไม่ค่อยสันทัดเลยนะคะก็ต้องถามผู้รู้
เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธากองกฐินนะครับบูชานะครับผ้าไตรสามหมื่นบอลนะครับบูชาเป็นอ่าเป็นร่วมเป็นเคลื่อนมากอ่าบริวารกฐินน้ำกันนะครับนะบูชาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับกองกฐินร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนนี้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ผ้าไตรจีบอลนะครับสามหมื่นบอล
ว่า เขาเล่นกันยังไงนะคะ
อันนี้มันคนละรูปเป็นแบบ
เป็นครั้งแรกที่มาขูดลอตโต้นะคะ
ถ้าเป็นรูปเดียวกันค่อยสิได้อันนี้ก็คนละรูป
ก็มีผู้รู้ที่เขาเคยซื้อลอตโต้นะคะเขาบอกว่าถ้ารูปเหมือนกันถึงจะได้
อันนี้ก็คนละรูป อันนี้ก็คนละรูป ถ้ามันต้องเป็นรูปเดียวกัน
ถ้ารูปต่างกันก็ไม่ได้ค่ะ ปรากฏว่า
นี่ก็คนละรูป
ได้ทานแห้วทั้งสองใบค่ะ
บ่มี
ไม่มีโชคกับเขาเลยค่ะ
ไม่มี มันต้องเป็นเป็นเหมือนกัน นี่ จักบาทเป็นจักบาท ฮะ
ปีนี้ไม่ได้อยู่ชมแห่กฐินเลยค่ะ พอดีที่บ้านมีธุระก็เลยต้องรีบกลับก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ